ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Genshin Impact เหมือนเดิมแหละ ต่อไปก็ขุดค้นทางโบราณคดีนะครับผม โอเค อันสุดท้ายแล้วตั้งใจกันหน่อย อ้าว let's go ตรงนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มาง่ายๆครับนี่ โอ้ยให้ตายเถอะครับ แต่น่ารำคาญพอตัวเลยนะครับเนี่ย ขอพูดจริงๆเลยนะ พูดเลย น่ารำคาญจุดๆนี่แหละครับ ตรงนี้ผมมาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแหละ เนี่ยแค่นิดเดียวเองครับนี่ อยู่ใกล้กับบอสประจำตัวนี่แหละครับนี่ บอสประจำแถบนี้ โอเค เราก็รีบไปหากันเลยดีกว่าครับ นี่ตอนนี้เรามาหาใกล้จะค้นพบความจริงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนธาตุก่อนนะครับ โอเค เอาแค่อายาโตะก็พอแล้วครับนี่ง่ายๆ ของเล่นๆ โอเค เก็บเรียบร้อยแล้วครับ เอาละที่เหลือก็หาตรงไหนต่ออะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ งั้น แถวนี้อะ แถวนี้จริงด้วย เมื่อกี้มีธุระกับพวกโจรนิดหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ได้ของรางวัลและ ไปอันต่อไปเลยครับผม ตอนนี้ก็ใกล้พบความจริงแล้ว อีกนิดเดียว นี่เห็นไหมครับนี่ เจอเป้าหมายแล้วครับ ง่ายๆนี่ครับนี่ มาแถวตรงนี้เอง โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปก่อนนะครับ นี่ พอเสร็จตรงนี้พอรับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เขาก็จะมี quest ให้เราเอาไปส่งของนะครับ นี่จุดหมายปลายทางก็อยู่ตรงนี้นะครับ teleport ไปเลย นี่ครับ เห็นไหม เราก็จะมาคุยกับเจ้าของร้านนี่ครับ นี่ส่งกล่องไปให้เลยครับผม ส่งให้เรียบร้อยก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็ถือว่าเราสำเร็จ quest เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยทำแค่นี้ง่ายๆง่ายๆ เราก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆ blah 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 นะครับ เอาแล้วมันไม่มีที่ที่หายากกว่านี้ด้วยงั้นเหรอ หรือว่ามันเป็นสถานที่ที่สุดจะหาไม่เจอก็แล้วแต่นั่นนะขี้เกียจผมอ่านแล้วครับ เวลาอ่านแล้วมันน่าเบื่อครับ อ่านแล้วมันเยอะเกินไปหน่อย โอเค นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ งั้นไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย